สวัสดีครับ
ไลฟ์สดบ่
ไทย
โอ้ยหนูอยากไลฟ์สดให้
ปลามาทางยาง
แม่สิย่างปลาเด้อเด้อ สวัสดีช่องพี่มดลำเพลิน Official นะคะ กับช่องน้องสู่สายใยลำเพลิน Official นะคะ
พูดไปเลย มีอะไรจะพูดก็พูดไปเลย
ว่าจะสิเว้าหยังแล้วก็เว้าจังซี่ล่ะจ้า
นี่อะไรอ่ะ
คือคำเว้าบ่ออก
นี่อะไรวะเนี่ย
ข้าวโพดต้มใส่แก้วใส่นมจังเด็กน้อยกินนี่ล่ะ
ไม่กินยัง ซื้อมาไง
แม่ไปซื้อให้
กินเนี่ยอร่อยไหม
ซิมเบิงแซ่บบ่
ยังไม่ได้กินเลย แม่มา
แม่กำลังย่างปลาพี่น้อง
แม่มา
ปลาไฟฮ้อนน้องสุกะนั่งตำกระเทียม
นี่ฮะ นี่เป็นของอะไรเขาเรียกอะไร
จักเขาเอิ้นว่าหยังดอก มันเป็นขนมคือจังเด็กน้อยกินน่ะล่ะหนูว่าน่ะข้าวโพดใส่เนยไหม ต้มข้าวโพดแล้วก็ เอาใส่เนยไหม
เนี่ยอันนี้ก็กินอยู่เธอกินอยู่สองอันนะกิน
เจ้าเราจะจำไม่ขอเคยกินอ่ะ ทำน้ำจิ้ม แล้วก็จะไปย่างกินกันตรงหน้าบ้าน วันนี้จะนอนกินข้าวเสร็จจะนอนตั้งแต่หัววันเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับบ้านแพง
ตี 5ออกเดินทาง
ไผว่า
ตี 5ออกเลย ขี้เกียจขับรถร้อน
โอ้ย6 โมงเช้าก็ได้
นอนให้อิ่มไปเลยแล้วก็ไปเรื่อย
นอนให้อิ่มกินข้าวกินน้ำยังได้เลยฮอดพุ่นยามมื้อแลงกัก
กินยาไหม
ยาคลายเครียดโอ้บ่กินแล้วบ่ตื่น3 มื้อ 4 มื้อก็บ่ตื่น
ฮะ
ยาคลายเครียดบ่กินแล้ว นอนให้อิ่มถ้ากินเช้าข้าวเช้าได้ก็กินไปเลย
สุกยังแม่
ยังไงก็ได้กลับ
ฮะ
สุกยัง
ยัง
บ่ทันได้ย่างขึ้นเตาอยู่ สุกยังไวแท้
อืม
ใจเย็นๆรอแป๊บ
แม่ปลาไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะเนี่ยปลา
ปลานาหรือเปล่าแม่
ปลานา
นั่นเฮียแล้ว
ปลานิลปลาอวน
นี่ใครกินเนี่ย
บอกแตงโมพอไปซื้อมาคือพอเก็บมา
พ่อไปซื้อมา
พ่ออยู่ไหนตอนนี้พ่ออยู่ไหน
ไปบ้านลุงเข็มเอาปลาไอ้นั่นอะที่มีก้างเยอะๆอะปลาอะไรปลาอีตกหรืออะไรไม่รู้ไปให้ลุงเข็ม
อืม
เจ็บนะตรงนี้เจ็บ
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผม
ตรงเสริมจมูกตรงนี้ช้ำๆยังไม่หายเลย
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าคลิปไม่มีถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่าย ให้แฟนคลับ FC ได้รับทราบต่อไปนี้ก็จะเริ่มถ่ายแล้วครับผม อันนี้ก็เดินทางตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วครับผม สระบุรีเพื่อเดินทางไป บ้านแพง สารคาม พรุ่งนี้มีงาน ก็ผมก็ได้ไป พักพิงที่สุพรรณบุรี สลายวันตีกอล์ฟ4 วันติดเลย ถือว่ามีความสุขมาก แฮปปี้มาก ได้ออกกำลังกาย ได้เจอเพื่อนฝูงในสนามกอล์ฟ อันนี้ก็ เดินทางไป บ้านแพงนะครับ ผมก็มีคนขับรถมาด้วยนะฮะ เพราะ รถใหม่ เจอแล้วครับ นายหญิงของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง อารมณ์ดีหรือยังครับ อารมณ์ดีหรือเปล่าครับ
อารมณ์กลางๆ
ถ้าผมจะถ่ายเขาแล้วถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีนะเขาจะปฏิเสธไปเลยนะครับ ไม่ใช่เขาไม่ให้ถ่ายง่ายๆนะ ผมสู่สายใยนะ
แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่อารมณ์ แต่เจอหน้าผมมาอารมณ์อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอ่ะดูไปแล้วกันแฟนคลับ FC ครับผม น่าทำหน้าที่ผมเป็นผู้จัดการ
วันนี้ฉันเป็นคนขับรถให้เธอนั่งนะ คุณชัยพรคำภักดี
ก็ ดีครับผมนะสบาย ก็ขับเก่งครับผม ขับเก่งก็ขับไปเรื่อยๆไม่ได้คุยกับแฟนคลับ FC โอ้หลายวันเลย3 4 5 วันเลย คิดถึงนะครับผม ไม่ได้พูด สักหลายวัน <laughs> เลย พูดอาจจะ ติดติดขัดขัดหน่อยไม่ได้ตอนนั้นถ่ายประจำมันก็พูดได้เรื่อยๆเข้าใจไหม สุสายใยเป็นไงฮะขับรถ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับผม สระบุรีฮะดูบรรยากาศครับเนี่ยแดดไม่มีแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับผม
จะบอกที่เกิดอุบัติเหตุ
บัตรเอที่ไหนฮะ
อุบัติเหตุตรงใต้สะพานเนี่ยที่มันมีกล้องวงจรปิดที่สระบุรีนี่แหละ
ที่ไหน อ๋อเหรอ
ตรงที่รถบัสขาดครึ่งนึงอ่ะ
เมื่อไหร่
เนี่ยไม่สะพานนี้ก็สะพานนี้แหละ
นานยัง
นานแล้วที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อ่า
คนตอม่อชนตอม่อแล้วก็รถบัสมันขาดไปแถบหนึ่งนี่
อ๋อ อยู่คลิปของใครอยู่คลิปของใคร
มันไม่ได้อยู่ที่คลิปของใครมันอยู่มันออกข่าวไง
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
ตรงใต้สะพานนั่นแหละแล้วมีกล้องวงจรปิดขาเข้าสระบุรีก็จะมีตรงรถหน้าโรบินสันหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าหนูจำได้คลับคล้ายคลับคาย
ครับ วันนี้ได้กลับเริ่มกลับ
อันนี้กลับบ้านแพง
บ้านแพงก็
ออกประมาณบ่าย 2กว่าๆออกจากบ้านรอพี่มดตีกอล์ฟ
ครับ
ผมมาจากเทือ นัดเราเที่ยงแต่แล้วว่าได้ออกบ่าย
ก็
2
เพราะว่าติดลมบนนะ
ติดลม
ติดลมตีกอล์ฟนี่ ผมพูดตรงๆจากแฟนคลับ FC ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
ถึงบ้านก็ประมาณ
ตีกอล์ฟกลับไปเที่ยวเนี่ยนะ หรือว่าไปทำอะไรเนี่ยนะผมการันตีได้เลยตีกอล์ฟมันที่สุดเลยครับผมได้ออกกำลังกายมีความสุข ร่างกายแข็งแรง นะครับ FC
ถึงบ้านแพง3 ทุ่มกว่า
แฟนคลับ FC ครับผมถึงกี่ทุ่มนะ
3 ทุ่มกว่า
ถึงบ้านแพงประมาณ3 ทุ่มกว่าวันนี้
เราก็ขับไม่ไวหรอกเราขับแค่100
100 เดียวพอ
100ไปเรื่อยๆมันไปเร็วไม่ได้เพราะรถมันเยอะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศ
ปกติถ้าทางโล่งก็120หนูขับ
100พอ120ผิดกฎหมาย เอาแค่ 100 120 ผิดกฎหมายกฎหมายเขา
120คือ ไม่มีรถโล่ง
รถผู้ตามหลักตามกฎหมายกฎหมายยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ คือรถพวกรถปิกอัพรถอะไรนะรถเก๋ง120ถ้ารถปิกอัพอะไรก็ประมาณ100นึงความเร็วนะแฟนคลับ FC ตอนที่สมัยผมว่านี่กฎหมายอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าตอนสมัยก็ที่ไปยิงเรดาร์อยู่ถ้ารถเก๋งไม่เกิน120ถ้ารถปิกอัพก็ประมาณ100ถ้า110ถือว่าเกิน
แล้วรถฟอร์จูเนอร์ล่ะ
มันก็คงจะเป็น100อ่ะไม่รู้ ก็กฎหมายเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือยังไงผมไม่ทราบนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ตอนที่ผมยิงเรดาร์อยู่ครับ อันนี้ครับแฟนคลับ FC ครับรถ สระบุรีมุ่งหน้าโคราชตอนนี้ออกมาสระบุรีได้หน่อยนะก็คุณสุสายใยเป็นคนขับ นี่ครับคุณสุสายใย เป็นคนขับ บางครั้งก็อารมณ์ดีบางครั้งก็อารมณ์ไม่ดี สุดยอด อำนาจเนี่ย อำนาจ
เฮ้ย
เห นือผู้จัดการไง สุดยอดจริงๆเลย เป็นไร
นวดหลังนะ
อ๋อมีเบาะให้นวดด้วยใช่ไหม
เบาะข้างหลังมันเป็น
เหรอ
ตามสรีระหลังมันเป็นเหมือนเบาะ ดุกดิกดุกดิก
เป็นไงรถคันนี้เป็นไงฮะขับแล้วดีไหมฮะ
นวด ก็ขับดี แต่ต้องระวังเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับผม
มันไม่มีใครขับรถเก่งหรอก
ครับ
อย่าประมาทดีที่สุด
ครับผม
เราอย่าไปชนเขาแล้วเขาก็อย่ามาชนเราก็พอแล้ว
ครับ ก็แฟนคลับ FC ครับสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมตอนนี้เราเดินทางอยู่ ก็พรุ่งนี้สุรินทร์นะครับผม สุรินทร์แฟนคลับ FC สุรินทร์นะครับผม ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สีขอแล้วภู
ศรีขอรภูมิครับผม
น่าจะใช่เห็น
ครับผม
เพื่อนวาน
สุรินทร์ครับผม
อำเภอสีขอแล้ว
ให้กำลังใจ บอสโจยมนินทร์ หัวหน้าทีมงานของเรานะฮะ นี่เขาเบรกกระทันหันนะครับผม
โอ้
อันนี้บอสโจก็ไปพัทยาฮะแต่ไม่ได้เจอผม ไปพัทยา
เรามาสุพรรณบอสไปพัทยา
เราบอสเข้าไปพัท
เรา
แต่ก็โรงแรมผมยังไม่มีวาสนาได้ต้อนรับบอสโจยมนินทร์เที่ยวหน้าคงจะได้ต้อนรับเพราะผมมาสุพรรณ
โอ้อยู่กันอีกหลายปี
อยู่หลายปีครับผม
รับรองว่ายังไงบอสก็ต้องไปแหละมีสักวันหนึ่งบอสต้องไปแน่นอน
ใช่ ต้องมีสักวัน
ก็ให้บอสไปนอนเพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้วทำไมพี่มนต์ไม่บอกบอสว่าแบบบอสไงล่ะ
ต้องมีสักวัน ก็ไม่รู้ว่าบอสจะไปแน่หรือเปล่า เสี่ยนงก็บอกว่าจะไปพัทยาเราก็ไม่รู้ว่ามาแน่ละแต่เราก็บอกเสี่ยนงแล้วถ้ามาปุ๊บก็มาพักได้เลยนะครับ
เฮ้ยเจ๊ก็หอบจะส่งไม่ได้แล้ว โอ้ย
นี่ครับบรรยากาศครับผม เรื่อยๆครับแฟนคลับ FC คุยกันแบบธรรมชาติเพราะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะมันผ่านมายัง
ถ่ายการเดินทาง ยังไม่ถึงครับผม
มันปิด 5 โมงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะนะ
ครับยังไม่ถึงครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะแล้วก็
คงไม่ทันนะครับผมเพราะว่ามันคงไม่ต้องปากช่องปากช่องหรอก
4 โมงแล้ว
ไม่ทันหรอกกินที่อื่นนะได้
เตี๋ยวเรือเหาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะที่เคยกินอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ากินรองท้องไปก่อนกว่าจะถึงบ้านอีกทีก็3 ทุ่มเลยนะ ถ้ามันทันนะถ้ามันยังไม่ปิดนะเขาบอกเขาปิด5 โมงไม่ใช่เหรอ
ไปกินต้นตาล กินอะไรก็ได้ไปแล้วแต่
ต้นตาล ต้นตาลเหรอ ต้นตาลเนี่ยที่ชอบไปกินก็ชอบกินตำแตงค่ะแล้วไปกินตำแตงต้นตาล <laughs> ไปตั้งไกลไปกินตำแตงโอ้ย มีอะไรให้หนูกินบ้างเนี่ยอร่อยอร่อย นอนเต็มที่เลยไม่ง่วง แต่ถ้าง่วงยังไงก็ไม่หลับเออถ้าง่วงยังไงก็
กินยากินยากินยา กินยา เป็นไงกินยาเม็ดที่สองรู้สึกเป็นไงฮะ
กินยาเม็ดที่สองก็คือ กินแล้วมันได้นอนไงพักผ่อนมันก็เลยตื่นเร็ว มันไม่กุมเพราะว่ามันถึงจะกุมแล้วก็มีเวลานอนทั้งวันทั้งคืนไงเราไม่ได้ทำงาน
นอนได้นอนเต็มที่
แต่ถ้าเรากินแล้วเราคิดว่าเราจะการต้องการพักผ่อนเนี่ยเราอย่ากินดีกว่าถ้าเราทำงาน
อ่า
เพราะถ้าเรากินแล้วเราไม่ได้นอนพักผ่อนน่ะเราเวลาเราทำงานมันก็จะกุมเราอยู่อย่างนั้นแหละกุมให้หลับให้เรารู้สึกว่า เมื่อยเหนื่อยล้าไปทั้งตัวแล้วง่วงนอนอย่างเดียวเลยไอ้นั้นมันทำให้ร่างกายเรา มันขัดกันไหม
อืม
มันบ่ไปนำกันไหมอันกินแล้วต้องนอนน่ะอันนี้กินแล้วต้องเฮ็ดงานน่ะ
ครับ ครับ
เราก็กินก็อยากให้พักผ่อนแต่ยามมันแรงเกินไปมันกุม ยาคลายเครียด
คลายเครียดกินแล้วหลับสบาย ใช่ครับ FC ครับผมนี่เราบรรยากาศการเดินทางนะฮะเกิดถ้าถึง บ้านแพงหรือถ้ามีโอกาสถ่ายผมจะถ่าย อีกสักคลิปถ้าไม่มีก็เอาไว้พรุ่งนี้เดินทางแล้วผมก็จะถ่ายเดินทางไป สุรินทร์นะฮะ ครับผมติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official สวัสดีครับ